Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my own bleeding. This is my last resort. Yeah, I cut my life into pieces. I've reached my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. Do you even care if I die bleeding? Would it be wrong? Would it be right if I took my life tonight? Chances are that I might. Mutilation out of sight. And I contemplated suicide. 'Cause I'm losing my sight, losing my mind. Wish somebody would.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Veres ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Veres offlane ของผมเองนะ ก็กดเจอกับแพนด้าด้วยนะครับ ก็มารับชมกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้นะ มาดิ ปั่นใส่หนึ่งที เอาหรือเปล่าแพนด้า ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็เกมนี้ก็กดมากับกิลด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นเกมคอ5นะ ขอเกม5คนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แพนด้าน่าจะโดนเรากดแล้วนะครับตอนนี้ นะ แย่งไปก่อนละกัน ผีเสื้อตัวนี้ฉันขอ ยังไง เอาเป้าแพนด้าปั่นใส่หนึ่งทีโดนหนูนะครับ นี่ไง โอ้โห มันโดนรัดป่ะ ไม่เป็นไร ปั่นหนึ่งที ยังไง ฟอเรนฟิกเกอร์ สวย first blood ไปครับช็อตนี้ โอเค ก็ใกล้จะถึง 1,900 Subscribe แล้วนะครับ ก็ช่วยๆกันกดด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับ ยังไง ซานิด นี่ไง 1 คอมโบ ก็ค่อนข้างเจ็บอยู่นะ ไอเทมก็ออกตามสถานการณ์นะครับ ไอเทมของ Veres จะไม่ตายตัวนะครับ นี่ไงกระชาก เอ้ย โดนลุม สวย ซีเนียลลงครับ นี่ไงกระชาก เวนอม โอ้โห เวนอมว่าว สวยยังได้อยู่นะครับ เวนอมว่าว โอ้โห จบแล้วช็อตนี้ เดี๋ยวผมว่าจะจัด Veres skin ใหม่อยู่นะครับ skin streamer นะ คงสวยมากๆเลยครับ รอจัดอยู่ เตรียมตังไว้รอนะ เอาแพนด้า ulti ลั่นเลย กลัวเราอะไรขนาดนั้นเพื่อน จบละ มันจะกลัวอะไรขนาดนั้นวะเฮ้ย โอเค ก็เคลียร์ไปครับ เขาน่าจะกลัวเรามากๆเลยนะครับ ยังไง มีคนเลือดโลตบไปหนึ่งที เอาให้หายรุ่งไปดิหนึ่งทีนะครับ โดนมะนะ โอเค เอ้าแพนด้าเลือดโลขนาดนี้ยังไม่กลับอีกเหรอ ฝืนจัดเลยแพนด้าตัวนี้นะครับ มาดีมาดี เดี๋ยวรอดักเขานะครับเขาน่าจะหิวคลิป นี่ตามไปนี่หนึ่งคอมโบ ได้ทีละหลอดได้ทีละหลอดนะครับ ก็พยายามกัก skill ไว้ก็ดีนะครับเวเลสนะ ผมก็จะมี step เล่นของ step เล่นของผมนะ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดไม่คล่องนะครับ โอเค ก็เหมือนทุก skill ที่ผมบอกนั่นแหละครับนั่นก็คือ skill 1ครั้งต่อ1ปั่นนะครับหรือ1 skill ต่อ1ปั่นนะ ถ้ามี3 skill ก็ได้3ปั่นนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมก็จะพยายามใช้แต่ละ skill พร้อม1ปั่นนะครับ มันจะได้แบบ กัก skill เล่นได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเวเลสเนี่ยถ้าปั่นโดนเนี่ย จะลด cooldown นะครับโอเคได้อยู่นะ flicker โยกจังหวะนี้ยังไง เก็บมาได้3ตัวนะครับ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆโดนลุมแบบนั้นแถมโดนซานิดด้วยนะครับ ถ้ามีซีเนียล save ทันก็น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วช็อตเมื่อกี้เพราะเจอ true damage นะครับนี่ไงกระชาก1 combo ได้แค่นี้ก็เอาครับ ซาต้าจะเอายังไงบินตกปล่อยนะเราเนี่ย เอาซาต้ามันบินวะทุกคน เอาฟิกเข้ามาในบ้านเลย คิดว่า damage พอเหรอ เอามันกิ้งไปแล้วโอ้โห ไม่ทัน น่าจะได้ซาต้าตบไป1 combo ตายดิ นี่ไง ปั่นหนึ่งที อยากได้วะจิ้มโอ้ย ต้องเข้าสุดแล้วเนี่ยปั่นโอ้โห โอ้โห มาต่อช็อตนี้กันเลยนะครับโอ้เมื่อกี้โคตรพลาดเลยอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับเราก็จะได้คู่แล้วนะ อุตส่าห์เกี่ยวโดนคู่นะครับแต่เราตายป้อมนะ โอเคโอเคไปไหนจ๊ะแผ่นหน้าจ๋าเวนอมไม่โดนอีกแล้ว มาดิมาดิวิ่งไล่เลยมาปอยสอง ปั่นสู้อยู่ ปั่นมาดิสู้อยู่จังหวะนี้ flicker โยกจิ้มไม่โดนเอ้ยสวยมีฮิวปั่นเวนอมอัดหนึ่งทีมาดิเอาดิปั่น มาก็มาสวย เก็บไป2ตัวงามๆครับช็อตนี้ เป็นช็อตอีกช็อตหนึ่งที่ปาฏิหาริย์มากๆจะตายก็ไม่ตายนะปัดเอาปัดเอานะครับ โอเค ซาต้ามันจะมาแล้วฝืนตีบ้านตีบ้านตีบ้านเฮ้ยเวเลสตัวนี้มันฝืนตี creep โอ้ย โอ้โห ผมน่าจะตัดสินใจถอยแล้วนะเมื่อกี้ไม่น่าฝืนตีต่อเลยนึกว่าเพื่อนจะได้นะครับ เลยถ่วงเวลาเอาป้อมให้เพื่อนสักนิดหน่อยนะ แต่ก็เป็นความประมาทของผมเองนั่นแหละครับอีกอย่างหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไรเกมเราก็ยังนำอยู่นะครับ snowball หนักจัดเลย เจอฟอร์เรนป่าลำตึงๆ ป่าขาตายทั้งคู่เลยนะครับ ยังไง ซานิสเนี่ยไม่ได้เจอบ่อยนะเนี่ยใน rank สูงๆนะครับ เพิ่งมาเจอเกมนี้นั่นแหละครับ ฮะเดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านมุรามาสะเลยนะครับ หาไอเทม damage สักชิ้นหนึ่งนะครับเราจะได้ปั่นแรงๆหน่อยนะ เข้ามาดิครับ อยากเล่นอยู่นะ ซีเนียลพร้อมหรือเปล่าซีเนียลพร้อมแล้วตอนนี้ ulti ซีเนียลมาแล้ว อยากเล่นมากๆนี่รอดูครับ รอดูจังหวะเขานิดนึงนะ เขาน่าจะเล่นยากเลยแหละแพนด้าตอนนี้ ได้มูลาภาษามาแล้วเวนอมใส่ creep นะครับ เคลียร์ไปก่อนนะทำเลนสูงๆนะครับ offlane นะครับ จะทำให้เพื่อนเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ นี่โดนซานิดโบหัวไปหนึ่งทีล่วงเลย ยังไง เอาหรือเปล่า เอ้า flicker ตุ่มตาย เจอ flicker โยก flicker โยกเวนอมหัวหลุดเลยครับช็อตนี้ เลือดน้อยระวังไว้ให้ดีนะครับ ก็มาแรงเลยนะครับซีซั่นนี้นะ สำหรับเวเลสนะครับ แถมมากับ combo ซีเนียลเวเลสด้วยนะครับเกมนี้ แอมวิ่งผ่านมาหรือเปล่า ตึกตึก สกอร์ก็เดินเกมมาค่อนข้างดีนะเดี๋ยวโซนไว้แพนด้าตัวนี้ เห็นเราหนีตลอดเลย ต้องทุ่ม flicker ปะเหมือนเมื่อกี้ต้องทุ่ม flicker ปะนี่ไง นี่ไงเอ้าฟิกโยก กลัวอะไรขนาดนั้นวะ นี่ไงหนึ่งปันกระชากตุ๊บหนึ่งปันเวนอมอัดเอาจะตาย เอาตายดีซาต้า โอ้โหฟิกโอ้โหมิงฟิกเยอะจังอะ ฟิกเยอะจังว่า เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันก็จะดันบ้านเรานะ ได้ ไม่เป็นไรผมน่าจะไหวกับพวกนี้อยู่มั้ง นี่ไง 1 คอมโบ เจ็บเจ็บจุกจุกครับ ได้มูลามาก็ถือว่า damage เราแรงขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ไง ปั่นหนึ่งที กระชาก เวนอม จึ๊บ เอ้ย นกตกเครื่อง ปั่นหนึ่งที ตาย สวย ไม่ได้ตึงนะ ไม่ได้ตึงนะ เข้ามาอีกสิ อยากเสิร์ฟอ่ะ อยากเสิร์ฟอ่ะ รอครับ รอจังหวะเขาเข้ามาเคลียร์นะ จะตำให้1 combo นะ นี่ โอ้โห ถอยก่อน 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 ไม่น่าโดดเข้ามาลึกเลยแฮะ โดนป้อมตอดฟรีนะ ป้อมกินเลือดกินเนื้อจริงๆ damage นะครับ แพนด้ารอครับ เอาจะมาเคลียร์เหรอ นี่ไงตาม1 combo หาย นี่ไง มันก็มีจังหวะเล่นของมันนะครับ Veres โอ้โห โดนสับ จุ๊บจุ๊บ ปั่น flicker โยก ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วนะ ฝากที่เหลือด้วย ขอกลับไปรีก่อน เอาคลิปดี ไม่ได้รี เอ้ย กลับไปรีแป๊บนึง ฟอร์เรนลำยับ ฟอร์เรนลำยับ เอลสูล่วง ฟอร์เรนลำยับ จังหวะนี้ ยังไง ฟอร์เรนลำยับ เอาให้หมด เดี๋ยวเราวิ่งไปทำบนก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำเลนบนให้เพื่อนต่อนะครับ มาก็เคลียร์ไปนะครับ จะได้แบบจบไวๆนะ โอเค สกอร์ก็ค่อนข้างนำเลย นำโด่งเลยนะครับ Dark Slayer ยังไม่เกิดเลยนะครับ เพิ่ง 13 นาทีเอง นี่ทำ wave สูงๆไว้นะครับ ตอนนี้ vanguard ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะ นี่ไง ขอลาดบูหน่อยละกัน ถ้าไม่มีใครมาเอานะครับ ก็เสร็จโจร สานินมันวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวตัด wave สูงๆเลยครับ มาดิ 1 ปั่นนะ เอาเป้า กาเล่นเป้า เฮ้ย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 ซาต้าจะบินวะ ยังไง นี่ไงตำ1 combo เจ็บเจ็บจุกจุกนะครับ มาเก็บ stack ไว้ครับ เข้ามาดิ จบได้นะเนี่ย จบได้นะเนี่ยเอาเป้า เอาแพนด้าฝืน ตำไปหนึ่ง combo ปั่นหนึ่งทีเอา flicker ตามจังหวะนี้ปั่น เวนอมอัด เอาจมไม่ได้ด้วยซีเนียลตายฟรีครับโอ้โหมันบินมาแล้วเอาตกเครื่อง เสร็จโจร เวนอมหนีก่อนครับ เอ้าล่วง โอ้จะได้ก็ไม่ได้สวยยังได้อยู่นะครับ เดี๋ยวทำกลาง ตามป้อมอีสปอร์ต สามทางสามทางเดี๋ยวขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้นะครับ โอเคครับก็ ตัดมาช็อตนี้เลยนะครับเดี๋ยวเวทบูเป๊บ นี่ไง ขอบูละกัน ไม่มีใครมาเอานะครับ เคลียร์ป้อมไปสูงๆนะครับ เคลียร์ wave ไปเคลียร์ creep ไป นี่ไงปั่นหนึ่งทีมาดิ ตามเป้ากระชากปั่นหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย แรงเกิน บางทีก็ ขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ มาต่อช็อตนี้กันเลยนะครับ โอเค เอ้าอยู่เลนบนมี2ตัว ถ่วงเวลาให้เพื่อนนะครับ ยังไงโอ้ยมันยิงแรงจังวะปั่นหนึ่งที สาตาก็มา flicker โยกไปแล้วจ้า อย่ายิงผม ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ซีเนียลตายฟรีครับ ขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้นะ ได้ดาบแดงแล้วตอนนี้ item ครบแล้วนะครับพร้อมที่จะตบทีละตัวล่วงแล้ว มาปล่อยก๊อตไปเลยแล้วกันนะครับ คีบเข้าไปบ้านเขาแล้วนะ ถ้าเขาไม่กันเนี่ยมีโอกาสบ้านแตกสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นแวนการ์ดนะครับ โอเค ไปไปไป let's go นะครับ ไวเลต เฮ้ยใครเข้าไปวะน่ะฟอเรนติโน่ลำคนเดียว โหดเกิน มันจะโหดเกินไปแล้วน้องชาย ก็อตสเลเยอร์มาแล้วนะครับตอนนี้พร้อมได้แล้ว ซีเนียลก็น่าจะมาทันนะเพราะว่ามี warp นะครับ ยังไงโดดจ้ำหลังหนึ่งที โอเค เอาดิเอาดิโอ้โห ฝากที่เหลือด้วย ตีบ้านมันถล่มบ้านมัน เออลำดอกว่าวโอ้โอเคลิเลียเกา หายสอง ตีบ้าน เร็ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน เกมนี้ผมก็ได้ที่2นะครับ4ดาวแล้วนะคอนนะครับ โอเคครับก็ยกให้ฟอร์เรนเข้าไปนะเกมนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน
Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing.